เอาล่ะ เอาล่ะ ไหนมาดูหน่อยซิว่าช่องเราเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปมานานกี่ เออ เจ็ดเดือนเลยเหรอ ว้าว ทำคลิปเถอะ เอ่อ ผมมีเรื่องจะสารภาพ ผมทำคลิปไฟล์ intro เสีย เอาละครับ สวัสดีชมท่านด้วยนะครับ ผมนายพ่อนคงนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Ani-Blox Legends นะครับ เย้ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Saber กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเอ่อ อย่างที่ต้นคลิปเราบอกไปเราไม่ได้ลงคลิปมา เจ็ดเดือน มันเป็นอะไรที่เจ็บปวด <laughs> ไม่ลงคลิปมาเจ็ดเดือนเลยนะ งั้นคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ใช่ ยี่สิบเอ็ด ถูกต้อง ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมารีวิวตัวเซเบอร์กันอย่างที่เราพูด ซึ่งตอนนี้เวลยังไม่ตันเลยนะนะ ตามจริงกัจะรีวิวตอนเวลตัน แต่ว่าพอมาดูว่ากูไม่ได้ลงคลิปไปเจ็ดเดือน แล้วกูรู้สึก ท้อแท้ไงไม่รู้เนาะคุณผู้ชม รู้สึกท้อแท้นะ อ่ะเดี๋ยวลงให้แล้วกันนะชม นี้จะมารีวิวตัวของเซเบอร์ที่ทุกคนเรียกกันหรือก็คือ แบบอ่านชื่อก่อน <laughs> Artoria Pendragon นะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมตอนนี้ผมมีลิงก์อยู่ที่สองครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าระบบลิงก์คือยังไงนะ เลเวล สี่สิบหก นะครับ เลือด สองร้อยสามสิบสอง Attack ห้าสิบสาม P Defense สี่สิบหก E Defense สี่สิบเก้า แล้วก็ F เอฟ ซี เอส นี่ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันผู้ชม เป็นตัว ห้า ดาวครับ เป็นตัว Event Limited นะผู้ชม รีบๆสุ่มนะผู้ชม ผมว่าน่าเป็นคนได้แล้วล่ะ เนี่ย เฟสเนี่ยผู้ชม และ อีเวนต์หน้าก็จะเป็นตัวแบบนี้ อ่า เห็นไหม ดาวิก้าศูนย์ ผมจะไปฟาร์มเพชรหรอ เดี๋ยวผมจะสอนฟาร์มเพชร ในคลิปหน้า หรือคนรู้แล้วก็ ก็จะทำอยู่ดี <laughs> โอเค รีวิวตัวละครกันเถอะ อ้าว ตัด โอเคครับผู้ชมมาอยู่ในโหมด อุ๊ย ไปหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในโหมดของ Slime Trial นะครับ หรือคือโหมด ตีสลามโง่ๆ เพื่อที่จะเอาไปอัพตัวละคร หรือโหมดที่ผมกำลังเล่นอยู่ ซึ่งโหมดในเรื่องผมเล่นจบไปแล้วนะครับ โอเค ไปหนึ่งนะ ขอเดินหนีก่อน ซึ่งอาจจะดูกากๆนะ เพราะว่าผมเปิดเอฟเฟกต์ต่ำเพราะเครื่องผมมันกากนะ แต่จะพยายามเปิดให้สูงแล้วกันนะ เพื่อคุณผู้ชม อูอูเชี่ย อูเชี่ย อูจีด อูตาย อ่ะ โอ้โห หืม คุณผู้ชมเอ้ย แหลกชิบหายเลย ผู้ชมดู skill แรกนะครับผม ฟาดดาบไปงี้นะผม skill แรกของ เซเบอร์ชม นี่คือ skill แรกผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ เป็นหนึ่งคุณห่วงชิบหายไม่น่าเปิดเลยกู skill แรกจะเป็นการชาร์จนี่ครับแล้วก็ปล่อยขึ้นดาบไปข้างหน้าครับ สร้าง damage เอ่อไม่ทันดูสิผู้ชม แต่มันก็แรงอยู่พอสมควร คุณผู้ชม ต่อไปรอดู skill สองนะครับ skill สองจะเป็นการชาร์จดาบไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฟันครับ สร้าง damage ไปคุณผู้ชมโทรศัพท์งอแงไปหนึ่งอ๋อเนี่ยนะโทรศัพท์กากเป็นงี้แหละนะผู้ชมโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นอ้ายช่วยด้วยอ้านี่กูเวลนี่กูเวลสามเอ้ยสี่สิบหกจริงไหมเนี่ยมันมันเคยโปกนี่วะไอ้อย่าไม่รู้อย่าไม่รู้หยุดก่อนให้กูรีวิว skill ก่อนโอเคมา skill สามผู้ชมเป็นการทิ่มดาบไปข้างหน้าก็ปล่อยพายุไปนะผู้ชมเป็นพายุแนวนอนนะว้ายอ้าไปหนึ่งผู้ชมวิ่งหนีก่อนอีอ้าตามกูสักทีแล้วต่อไปก็คือ จะเป็น ulti นะผู้ชมนั่นคือการใช้เป็นหนึ่งกดไม่ติดอึ๊บนี่ผู้ชมงานขึ้นอย่างงี้ Excalibur ผู้ชมนี่ชื่อ skill Excalibur สวยชิบหาย แต่แหลกชิบหายเช่นกัน ไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลยไปหนึ่งเลยนะผู้ชม เดี๋ยวให้ดู skill อีกรอบนึงครับ แต่ตอนนี้ขอขอหลบก่อน เออมี shift lock เลยว่ะ skill หนึ่งปล่อยขึ้นดาบนะครับ skill สามเอ้ย skill สองชาร์จดาบพุ่งไปข้างหน้า สร้าง damage ที่สุดจะแรง แต่เครื่องกูจะไปแล้วโทรศัพท์ทรยศอ๋อว้าจุกด้วยสับทรยศไอ้เหี้ยสับขยะไอ้อ้าสับขยะเหี้ยมันแก้ไม่ได้ผู้ชมโอเคแก้ได้ละเอออย่าไปโลโอเค skill สามนะครับอีกทีนึงครับเต็มข้างหน้าครับปล่อยพายุไปข้างหน้าครับผมนี่ผมไม่เชื่อว่าคนเล่นเกมนี้น่าจะน่าจะได้ตัวนี้กันหมดแล้วนะเพราะมันสุ่มได้ง่ายมากเลยจับตัวห้าดาวทั้งสามตัวนี้นะผู้ชมโอเคผู้ชมมา skill หนึ่งปึ๊บ skill สองปึ๊บ ulti ต้องรอนะผู้ชมผมใช้ skill หนึ่ง skill สองไปเรื่อยนะผู้ชมกูแหลกชิบหายเลย skill สามทีหนึ่งปึ๊บอย่างงี้เดี๋ยว ulti ให้ดูอีกรอบอีกรอบนะผู้ชมโอ้โหไอ้ยี่สลามคิงอ่าเดี๋ยวผู้ชมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคผู้ชมมาให้ดูอีกรอบนะครับ ulti นี่วืบผ่าโดนไหมเรียบร้อย นี่ผู้ชมฟึบนี่ตัวตัวละครเรานะครับผมเท่มากโอเคตัดปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับสั้นๆเข้าตอนนี้ก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเซเบอร์หรือชื่อของตัวละครก็คือ Artoria Pendragon คุณผู้ชมผมจำชื่อตัวเขาไม่ได้ อย่างนี้แหละสดๆนี้แหละ โอเค ซึ่ง ในปีนี้ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้ถี่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ช่วยกรุณากราบเท้างานของผู้ชมทุกคนนะครับว่า กดไลค์คลิปนี้กดแชร์และ subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะบอกว่าไงดีสำหรับที่หายไปนานก็ขอโทษแล้วกันนะโยม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ เหมือนเดิมโยมกดไลค์แชร์ subscribe เหมือนเดิมด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย